หมอริท เรืองฤทธิ์ เปิดของขวัญวันเกิด เค้กเงินสด 100,000 บาท เห็นแล้วตะลึง หมอริท เรืองฤทธิ์ เผยภาพของขวัญวันเกิดเป็นเค้กที่เก็บในตู้เย็นไม่ได้ เพราะเป็นเค้กเงินสดมูลค่า 100,000 บาท ใครเห็นก็ต้องอึ้ง ก้าวเข้าสู่วัย 31 ปีแล้วล่ะค่ะ สำหรับหนุ่มหล่อเก่ง ขวัญใจแฟนคลับอย่างหมอริท เรืองฤทธิ์ ศิริพานิช หรือริท เดอะสตาร์ ซึ่งปีนี้เจ้าตัวก็ได้รับของขวัญจากแฟนๆ อย่างอบอุ่นเช่นเคย มีทั้งเค้ก ทั้งขนม ผลไม้ และของขวัญแทนใจต่างๆ มากมาย แต่ที่ทำเอาใครเห็นแล้วก็ต้องตาโตก็คือเค้กเงินสดก้อนโต ที่บอกเลยค่ะว่าเค้กก้อนนี้ใครก็อยากได้ เพราะมีมูลค่าถึง 100,000 บาท โดยล่าสุดหนุ่มริทก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองที่กำลังอุ้มเค้กที่ทำจากเงินสดๆก้อนโตเท่ากับตัวคน ลงในอินสตาแกรม พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่าเค้กก้อนนี้ไม่อร่อย อย่าซื้อให้ตัวเอง ซื้อให้ริทดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าท่ามกลางบรรดาคนบันเทิงก็แห่เข้ามาคอมเมนต์กันกระหน่ำว่า อยากจะขอแบ่งเค้กสักหน่อย พร้อมกับแฟนๆที่เข้ามาอวยพรวันเกิดให้กับหมอริทกันแบบล้นหลามเลยล่ะค่ะ ขอร่วมสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะ เค้กก้อนโตจริงๆเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ